สวัสดีครับคุณก๊อฟวันนี้คุณก๊อฟเดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
เดินทางมาโดยเครื่องบิน
เครื่องบิน
เดินทางตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่8:30เลยจริงๆตื่นตั้งแต่6
อ๋อแล้ว
โมง
อ๋อ6 โมงแล้วถึงสนามบินสุวรรณภูมิกี่โมงครับ
<laughs> ประมาณ11 โมง
อ๋อ 11 โมงมาถึงร้านผมประมาณช่วงบ่ายโมง
11 โมง ช่วงบ่ายโมงใช่
แล้วคุณก๊อฟมีความประทับใจในบริษัทผมอย่างไรบ้างครับ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าเราซื้อรถหนึ่งคันเนาะ
ครับ
เราก็ต้องการรถที่ หาคุณภาพดี
ใช่ครับ
เราก็ต้องการให้มันขับแล้วมันไม่มีปัญหาไม่จุกจิก
ใช่ใช่
แต่เวลาเราจะเลือกรถสักคันน่ะที่เรายอมจ่ายไปเป็นล้านน่ะ
ครับ
เราก็ต้องหาคันที่มันดีจริงๆ
ถูกต้องครับ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องการไม่จุกจิกแล้วก็ดูแลรถเราดี
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ก็คือผมว่าผมเจอพี่เอในออนไลน์เนาะตอนนั้นก็คุยกันยังไม่รู้จักกันเราก็
ครับ ยังไม่รู้จักกัน ก็ยังไม่เชื่อถือกัน
ยังไม่เชื่อถือกันเอาจริงๆแต่ว่าคือพี่เอก็พยายามทำให้เราเห็นว่าโอเครถมันคุณภาพดีคือจริงๆพี่เอคัดรถใหม่น้อยแล้วก็คุณภาพข้างในยังดีอยู่
ครับ ครับ
เราก็แปลกใจละ
ใช่
แต่แน่นอนคือสิ่งที่เราคิดต่อก็คือว่า มันก็ต้องมาดูจริงๆแต่ผมก็ยอมโอนมัดจำก่อนเลยว่ามาดู
ถูกต้อง คุณก๊อฟโอนเงินให้ผมเนี่ยมัดจำ10,000โดยที่ยังไม่เห็นรถเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่เห็นรถแต่เรารู้สึกว่า ข้อมูลเบื้องต้นมันมาคือมันคือช้างเผือกละ
อ๋อช้างเผือกเลย
เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าสนใจกว่าทุกอย่างที่เราเคยดูมา
ครับ แล้วเรื่องไฟแนนซ์นี่อนุมัติง่ายไหมครับ
คืออย่างนี้ ผมคิดว่าโอเคพอเราตัดสินใจจะซื้อเนาะ
ครับ
สิ่งที่เราต้องกังวลต่อมาคือดอกเบี้ยเป็นยังไง
ใช่
ไฟแนนซ์อนุมัติยากไหมดอกเบี้ยที่เราได้เป็นไงงวดผ่อนเป็นยังไงประกันเป็นยังไง
ใช่ ครับ
คือผมเชื่อว่าลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาดูรถพี่เอมีความต้องการไม่เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
แต่ของผมเนี่ยเป็นสายแบบข้อมูลทุกอย่างต้องแบบมีเหตุมีผล
มีเหตุมีผลต้อง make sense อ่า
ต้องอะไรที่มัน make sense ต้อง make sense ทุกอย่าง
ใช่
แล้วผมพูดความต้องการไปเนี่ยพี่เอเนี่ยดำเนินให้ผมทุกอย่างตามที่ผมต้องการ
ใช่ใช่ครับ
คือผมเลยรู้สึกซึ้งใจนะเพราะว่าบางทีคือพอเราพูดความต้องการไปคนบางคนไม่เข้าใจเราว่าเราเป็นคนแบบนี้เราต้องการซื้อของแบบมีเหตุมีผล
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่พี่เอเข้าใจผมแล้วก็พยายามคุยให้กับทุกๆคนทุกๆฝ่ายให้ทุกๆอย่างมันลงตัวทุกอย่าง
อืม สรุปแล้วคือการทำไฟแนนซ์นี่คือค่อนข้างง่ายเลยใช่ไหมครับ
ง่ายง่ายง่ายมันไม่มีปัญหาโอ้ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคือสิ่งหนึ่งที่มาที่เนี่ยสบายใจในหลายเรื่องได้เลย
ไม่กี่วันก็อนุมัติแล้ว ครับ แล้ววันนี้คุณก๊อฟมาดูรถจริงเนี่ยมันสวยตรงปกเลยไหมครับ
โอ้ยิ่งกว่าอีก
อ๋อยิ่งกว่าอีกแล้ว
ผมพูดเลยยิ่งกว่าอีกเพราะอะไร คือในออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เห็นสัมผัสทั้งห้าเนาะรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
แต่พอมันแค่เห็นแค่ข้อความกับรูปภาพ
ครับ
แต่พอมันสัมผัสกลิ่นว่ามันยังใหม่อยู่จริงๆ
ครับ ไม่
หรือว่าแม้แต่แบบเบาะที่มันจับมันยังใหม่หรือแบบแม้แต่ด้านบนที่มันยังไม่แกะพลาสติกเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยคือเราเห็นกับตาอย่างเงี้ย
โอเค ครับ อ่าครับ ครับ
มันเลยยิ่งเชื่อถือเข้าไปอีก
แล้วผมฝากที่คุณก๊อฟจะมีการแนะนำพรรคพวกหรือคนที่จะมาซื้อรถที่บริษัทผมมาคุณก๊อฟช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่า
อ๋อ
รถที่ร้านเป็นยังไงบ้างครับ
เอางี้เมื่อกี้ผมก็ไปเดินบอกพี่เอฟอร์จูเนอร์สามคันเป็นยังไงสวยจังเลยราคาเท่าไหร่เนี่ยเราตรงๆเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนว่าแบบภายในสิ้นปีนี้หรือว่าอาจจะประมาณครึ่งปีหน้าเนี่ยอาจจะรออีกสักคันหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับ อ๋อ
คือผมพูดอย่างนี้ เวลาเราซื้อรถที่ไหน
ครับ
จ่ายเงินไปเป็นล้านเราต้องการรถที่ดีแต่เราก็ต้องการผู้ประกอบการที่คิดแทนเราว่า
ใช่ครับ
ซื้อที่เนี่ย เราคัดมาให้แล้วอ่ะ
ถูกต้องครับเพราะรถทุกที่นี่ผมคัดเรื่องคุณภาพนี้ไว้ใจแน่นอน
เราคัดมาให้แล้ว ใช่ ใช่ฉะนั้นคือเราก็รู้สึกว่าคันต่อไปถ้าพี่เอคัดมาให้เราดีอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็อยากเป็นลูกค้าอีกอ่ะ
ได้ถ้าเกิดมีแบบพวกมีคนจะซื้อรถที่บริษัทผมมาคุณก๊อฟไงช่วยแนะนำหน่อยครับ
โอ้ยแน่นอนครับเดี๋ยวแชร์ Facebook อะไรให้เรื่องเต็มที่เลย <laughs> ครับผม
ครับผมโอเค ขอบคุณมากครับคุณก๊อฟครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ